สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่สุริบุตรเรื่องเล่า คลิปนี้จะเป็นเล่าเรื่องทศชาติชาดกชาติที่ 2 ก็คือ พระมหาชนก ในที่นี้ผมได้ทำ playlist เรื่องราวของทศชาติชาดกไว้ตั้งแต่แรกแล้วและท่านผู้ชมสามารถเข้าไปดูย้อนหลังได้เดี๋ยวจะวางลิงก์ playlist ไว้ด้านล่างนะครับ พระมหาชนกเป็นชาติที่พระพุทธเจ้าบำเพ็ญวิริยะบารมี เรื่องนี้ก็ได้ถูกนำไปเป็นพระราชนิพนธ์ของรัชกาลที่ 9 พระมหาชนกเนี่ยก็ได้สอนเรื่องความเพียร มีทั้งแบบหนังสือการ์ตูนแล้วก็ฉบับแอนิเมชันที่อยู่ใน YouTube ด้วย แต่ในที่นี้ผมเอาเนื้อเรื่อง original ของพระไตรปิฎกมาเล่าสู่กันฟังครับ เรื่องเริ่มต้นก็มีอยู่ว่า ณ เมืองมิถิลาแห่งแคว้นวิเทหะ มีราชาชื่อว่าพระเจ้ามหาชนก ทรงมีโอรสทั้งหมด2องค์ก็คือ พระเจ้าอริฏฐชนก และเจ้าโปลชนก โดยอริฏฐชนกเป็นอุปราช ส่วนโปลชนกคนน้องเป็นเสนาบดี เมื่อกษัตริย์มหาชนกสวรรคต พระเจ้าอริฏฐชนกคนพี่ก็ได้ครองราชย์แทนครับ ส่วนพระเจ้าโปลชนกก็เป็นอุปราช ทีแรกสองพี่น้องนี้ก็รักกันดี แต่ทว่าก็มีดราม่าเกิดขึ้น เมื่อมีอำมาตย์คนหนึ่งมักใหญ่ไฟสูงแล้วก็ไม่พอใจพระเจ้าโปลชนก จึงพูดจากกรอกหูใส่ยาพิษในจิตใจของพระราชาอริฏฐชนกคนพี่ ให้เกิดความระแวงน้องชายแบบพระเจ้าโปลชนก พออำมาตย์คนนี้พูดกรอกหูไปเรื่อยๆ คนพี่ก็ดันหูเบาแล้วก็สั่งจับน้องขังเอาไว้ และล่ามโซ่คุ้มกันแน่นหนาครับ โปลชนกเสียใจว่าที่ผ่านมาเนี่ยตนไม่เคยคิดทรยศ ก็เลยสาบานกับสวรรค์ว่าหากข้าพเจ้าไม่เคยคิดกบฏ ขอให้โซ่ตรวนเนี่ยแตกออกมาทำให้โซ่ตรวนและประตูเรือนจำเนี่ยเปิดออกทันที พระเจ้าโปลชนกสามารถหนีไปจากที่คุมขังและหลบซ่อนอยู่ที่ชายแดนเมืองมิถิลา และก็ได้เกิดความคิดว่าไหนๆข้ากลับไปก็จะโดนทหารจับอยู่แล้ว งั้นก็สู้กบฏมันจริงๆซะเลยดีกว่า จึงได้สมัครพรรคพวกผู้คนในชายแดนมิถิลาเข้าจริงๆ กองทัพของโปลชนกก็บุกล้อมเมืองมิถิลาไว้ บรรดาทหารและชาวเมืองเนี่ยต่างย้ายฝั่งไปอยู่กับพระอนุชากันหมด เพราะเห็นว่าพระราชาจับน้องชายไปขังอย่างไม่เป็นธรรม เมื่อกองทัพของโปลชนกล้อมเมืองไว้แล้ว ก็ส่งสารไปว่าก่อนหน้านี้ข้าพเจ้าไม่ผูกเวรเป็นกบฏกับท่านพี่ แต่เมื่อท่านพี่ก่อเวรกับข้าข้าก็จะขอก่อเวรคืนบ้าง แต่แน่นอนว่าพระเจ้าอริฏฐชนกไม่คิดจะยกบัลลังก์ให้ เมื่อเห็นว่าตนไม่มีทางเอาชนะกองทัพของพระเจ้าโปลชนกได้ จึงตรัสสั่งมเหสีที่ตั้งครรภ์หนีไป ส่วนพระราชาก็ไปรบจนสิ้นพระชนม์ในสนามรบครับ พระเจ้าโปลชนกจึงได้ขึ้นเป็นกษัตริย์ครองเมืองมิถิลาสืบต่อมา ส่วนพระเทวีที่หนีออกมาเนี่ยก็รีบเก็บเงินทองอัญมณีใส่กระเช้า เทข้าวสารทับข้างบน และก็เอาผ้าเก่าๆเนี่ยปูปิดเอาไว้ จากนั้นก็ปลอมเป็นสาวชาวบ้านที่แต่งตัวปอนๆ และคิดว่าจะไปยังเมืองกาลจำปากะทางเหนือ แต่ตอนนี้พระนางก็ท้องแก่มากแล้วครับ ด้วย passive skill บารมีของพระโพธิสัตว์ในครรภ์พระอินทร์ก็ได้รับแจ้งเตือนก็เลยรีบลงมาช่วย และก็แปลงกายเป็นชายชราขับเกวียนมาที่ศาลาที่พระนางพักอยู่ ชายชราคนนั้นก็เชิญพระนางขึ้นเกวียนไปยังแคว้นจำปากะด้วยกัน โดยแผ่นดินก็นูนสูงขึ้น ให้พระเทวีสามารถขึ้นรถมาได้โดยง่าย เมื่อพระนางนั่งบนเกวียนเนี่ยก็หลับพักผ่อนไปด้วยความเหนื่อยล้ารถม้าของพระอินทร์สามารถไปยังเมืองจำปากะได้อย่างรวดเร็วแม้ว่าจะมีระยะไกลถึง30โยชน์ก็ตามครับเกวียนนั้นก็เดินทางไปถึงเมืองในช่วงวันเดียวพระนางจึงประหลาดใจเป็นอันมากพระมเหสีก็เสด็จไปนั่งพักอยู่ศาลาแห่งหนึ่งในเมืองนั้นบังเอิญก็มีพราหมณ์ทิศาปาโมกเมื่อผ่านมาเห็นพระนางก็เกิดความเอ็นดูสงสารจึงเข้าไปไต่ถามสารทุกข์สุขดิบพระนางก็ตอบว่าตนหนีมาจากเมืองมิถิลาไม่มีญาติพี่น้องอยู่ที่เมืองนี้เลยท่านพราหมณ์ก็รับพระนางไปอยู่ด้วยโดยดูแลอยู่ในฐานะน้องสาวไม่นานนักพระนางก็ประสูติพระโอรสนามว่าพระมหาชนกกุมารตั้งชื่อตามปู่ของเด็กคนนี้เมื่อพระกุมารโตขึ้นมาหน่อยก็มีเพื่อนเล่นเด็กๆวัยเดียวกันเป็นจำนวนมากพระชนกเป็นเด็กที่มีแรงเยอะผิดจากเด็กทั่วไปก็จะคล้ายๆกับเฮอร์คิวลิสวัยเด็กวันหนึ่งเนี่ยมหาชนกกุมารก็โกรธกับเพื่อนแล้วก็ลากเด็กคนนั้นไปด้วยกำลังมหาศาลเด็กคนนั้นก็เลยร้องไห้และบอกกับเพื่อนคนอื่นว่าลูกหญิงไม่รังแกเอามหาชนกได้ยินก็แปลกใจมากและถามแม่ว่าทำไมเพื่อนๆถึงด่าลูกเช่นนั้นแล้วพ่อของลูกคือใครนางก็เลยกลบเกลื่อนว่าก็ท่านพราหมณ์ทิศาปาโมกนั่นแหละพ่อของลูกเมื่อมหาชนกไปตอบเพื่อนทั้งหลายเด็กเหล่านั้นก็หัวเราะเยาะว่าไม่จริงหรอกพระมหาชนกก็กลับมาถามแม่อีกโดยอาศัยตอนที่ดื่มนมจากเต้าได้กัดนมมารดาไว้แล้วก็บังคับให้นางเนี่ยพูดความจริงไม่งั้นข้าจะกัดนมขาดเลยนะนางจึงยอมเล่าเรื่องพระบิดาให้ฟังทั้งหมดพระมหาชนกก็เลยคิดจะไปเอาบัลลังก์คืนบ้างแล้วก็เรียนเก็บเลเวลในสำนักของท่านพราหมณ์และก็จบคัมภีร์ไตรเพทกับพราหมณ์ทิศาปาโมกตาม step ของมหาบุรุษในหนังแขกนะครับผ่านไป16ปีไวเหมือนโกหกมหาชนกก็บอกกับแม่ว่าจะเดินทางไปค้าขายเป็น job merchant เก็บเงินให้มากพอเพื่อจะไปเอาบ้านเมืองของตนคืนมาจากเสด็จอาพระมารดาก็เอาทรัพย์สินที่มีค่ามาจากมิถิลา3สิ่งก็คือแก้วมณี1แก้วมุกดา1และแก้ววิเชียร1ให้พระมหาชนกเอาไปขายเพื่อซื้อสินค้าที่จำเป็นครับมหาชนกก็จัดซื้อสินค้าบรรทุกเรือสำเภาร่วมไปกับพ่อค้าวานิชประมาณ700คนเพื่อเดินทางไปอย่างแดนสุวรรณภูมิในวันเดียวกันนั้นพระเจ้าโปลชนกก็ได้ป่วยจนลุกไม่ขึ้นอีกเลยครับหลังจากเดินเรือไปได้7วันเป็นระยะทาง700โยชน์ก็เกิดพายุใหญ่โหมกระหน่ำมีคลื่นซัดมาจนเรือจนจะแตกบรรดาพ่อค้าและลูกเรือก็พากันตื่นตระหนกบวงสรวงอ้อนวอนเทวดาขอให้รอดชีวิตจากการขาดสติกันหมดจากนั้นก็จมน้ำตายเป็นจำนวนมากฝ่ายพระมหาชนกเมื่อรู้ว่าเรือจะจมแล้วก็ทรงดึงสติด้วยการคลุกน้ำตาลกรวดกับเนยแล้วก็กินจนอิ่มจากนั้นก็นำผ้ามาชุบน้ำมันจนชุ่มและนุ่งผ้าอย่างนั้นจนแน่นหนาเพื่อดับกลิ่นเพื่อไม่ให้ปลาหรือสัตว์ร้ายได้กลิ่นมนุษย์พระชนกก็ปีนไปที่เสากระโดงขณะที่เรือจะจมเนี่ยก็รอจังหวะกระโดดคนอื่นๆที่บวงสรวงเทวดาเนี่ยก็ถูกเต่ายักษ์ปลายักษ์กินไปหมดแล้วพระมหาชนกก็คำนวณระยะทางที่แล่นเรือใบเพื่อกำหนดทิศฝั่งทะเลที่ไปอย่างนครมิถิลาให้จงได้ จากนั้นก็ทรงกระโดดจากเสากระโดงเรือและข้ามพ้นจากสัตว์ร้ายเหล่านั้นเป็นผลจากการเตรียมตัวมาดีในวันที่เรืออับปางลงครับและในเวลานั้นเองพระเจ้าโปลชนกก็สวรรคตพอดีพระมหาชนกก็ว่ายในทะเลถึง7วัน7คืนและก็ไปตรงกับวันอุโบสถพอดีวันนั้นเองนางมณีเมขลาเทพธิดาผู้รักษามหาสมุทรมาเห็นชายรูปงามกำลังว่ายน้ำอยู่และก็สังเกตว่าการที่ตนทิ้งงานไปเนี่ยถ้าหากพระมหาชนกตายแล้วก็ตนจะไม่สามารถเข้าเทวสมาคมได้อีกจึงรีบปรากฏกายต่อหน้าพระโพธิสัตว์และพูดว่าใครหนอว่ายน้ำถึง7วันทั้งที่มองไม่เห็นฝั่งพระมหาชนกก็เลยตอบว่าเทวีเราเห็นปฏิปทาแห่งชาวโลกและอานิสงส์แห่งความเพียรพอได้ยินดังนั้นนางมณีเมขลาก็เลยแกล้งลองใจต่อว่ามหาสมุทรนี้กว้างใหญ่นักท่านจะพยายามว่ายสักเท่าไหร่ก็ไม่ถึงฝั่งท่านคงจะตายเสียก่อนเป็นแน่กระมังพระมหาชนกก็เลยตรัสตอบว่าคนที่ทำความเพียรแม้จะต้องตายไปขณะกำลังทำความเพียรพยายามอยู่ก็จะไม่มีผู้ใดมาตำหนิได้เพราะอย่างน้อยก็ถือว่าได้ทำหน้าที่เต็มกำลังแล้วนางมณีเมขลาก็เลยตอบว่าพยายามไปทั้งที่มองไม่เห็นเป้าหมายเนี่ยก็มีแต่ความยากลำบากแล้วก็ถึงตายได้จะเพียรไปทำไมให้เมื่อยตุ้มนะก็ประมาณว่าดันทุรังเปล่าๆครับพระมหาชนกก็เลยตอบนางว่าท่านเห็นแล้วไม่ใช่หรือว่าคนอื่นจมน้ำในมหาสมุทรกันหมดมีเราคนเดียวที่ว่ายข้ามและมาพูดกับท่านได้เราก็จะทำตามสติกำลังและใช้ความเพียรตามที่บุรุษควรทำเพื่อไปให้ถึงฝั่งไม่ว่าใครจะว่ายังไงนางมณีเมขลาได้ยินจนประจักษ์แล้วก็สรรเสริญในความเพียรของมหาชนกและช่วยอุ้มพามหาชนกไปถึงฝั่งมิถิลาดุจมารดาคนหนึ่งอุ้มบุตรเอาไว้และนำพระมหาชนกไปวางไว้ในอุทยานมะม่วงแห่งหนึ่งและฝากรุกขเทวดารักษาไว้ครับในเมืองมิถิลาหลังจากพระเจ้าโปลชนกตายแล้วก็มีลูกสาวชื่อว่าเจ้าหญิงศิวลีพระเจ้าโปลชนกไม่มีโอรสจึงได้บอกพินัยกรรมกับอามาตย์ว่าคนที่เป็นสามีของลูกสาวเราได้จะต้องมีคุณสมบัติ4ประการได้แก่ 1. เป็นผู้ทำให้เจ้าหญิงพอใจสามารถรู้ได้ว่าด้านไหนเป็นหัวนอนของบัลลังก์รูปสี่เหลี่ยม 3. สามารถยกธนูใหญ่ที่ต้องใช้แรงคนธรรมดาถึง1,000 คนถึงจะยกได้ 4. สามารถชี้บอกขุมทรัพย์มหาศาลทั้ง16แห่งได้เมื่อพระราชาสิ้นพระชนม์เนี่ยบรรดาเสนาบดีก็จัดพิธีเลือกคู่ให้กับเจ้าหญิงขึ้นแต่ก็ไม่มีผู้ใดสามารถทำให้เจ้าหญิงสีวลีพอใจได้และก็ไม่มีใครผ่านคุณสมบัติทั้ง4ข้อต้องตั้งพิธีเสี่ยงราชรถเพื่อหาบุคคลที่มีบุญญาธิการสมควรมาครองเมืองม้าก็เดินรากรถไปอย่างสวนที่พระมหาชนกกำลังนอนอยู่อำมาตย์ก็เลยประโคมดนตรีขึ้นพระมหาชนกได้ยินเสียงประโคมก็ตื่นขึ้นแล้วก็บอกว่าคงจะเป็นราชรถเสี่ยงทายจึงไม่ได้แสดงอาการตกใจออกมาหรือว่าดีดาครับถ้าหากเป็นผู้มีปัญญาก็จะไม่ลุกขึ้นแต่ถ้าเป็นคนกาลกินีก็จะตกใจแล้วหนีไปครับปุโรหิตเห็นดังนั้นจึงไปตรวจดูเท้าของพระมหาชนกก็เห็นลักษณะของเท้าว่าเป็นผู้มีบุญ จึงประโคมดนตรีให้เสียงดังขึ้นอีกครั้งและก็เข้าไปทูลอัญเชิญพระมหาชนกมาเป็นพระราชาครับ พระมหาชนกก็เลยถามว่าพระราชาอยู่ที่ไหน ก็ได้ทราบความว่าพระเจ้าโปลชนกสวรรคตแล้ว เสนาอามาตย์ก็เลยบอกว่าราชบัลลังก์เป็นของท่านแล้ว พระมหาชนกก็เลยตอบตกลงตามนั้นครับ ฝ่ายเจ้าหญิงสีวลีก็ได้ทรงทราบว่าพระมหาชนกเป็นผู้ได้ราชสมบัติ จึงให้คนเชิญมหาชนกมาที่ปราสาท แต่พระมหาชนกก็นิ่งเฉยถึง3ครั้ง พอพระชนกไปหาเจ้าหญิงเองโดยไม่บอกล่วงหน้า เจ้าหญิงก็รีบตกใจแล้วก็พาขึ้นบัลลังก์เองครับ เป็นการบอกว่าพระราชามีอำนาจสูงสุด ไม่จำเป็นต้องทำตามเจ้าหญิงแต่อย่างใด ส่วนข้อที่2เรื่องปริศนาทิศหัวนอนของบัลลังก์ พระมหาชนกก็ทรงคิดอยู่ครู่หนึ่ง จากนั้นก็ทรงถอดเข็มทองคำที่กลัดผ้าโพกหัวออก และก็ส่งให้เจ้าหญิงวางเข็มทองคำเอาไว้ เจ้าหญิงก็ทรงรับเข็มไปวางไว้บนมุมหนึ่งของบัลลังก์สี่เหลี่ยม พระมหาชนกก็เลยชี้ว่าตรงที่เจ้าหญิงวางเข็มกลัดไว้นั่นแหละคือทิศหัวนอน เพราะคนที่ถอดผ้าโพกหัวเนี่ยก็ไม่วางเข็มนี้ไว้ที่เท้า จึงสามารถแก้ปริศนาข้อ2ได้ครับ ข้อที่3ก็ยกมหาธนูขึ้นได้อย่างง่ายดาย อันนี้ก็คล้ายกับตอนที่พระรามยกมหาธนูของพระศิวะครับ ข้อที่4เมื่ออามาตย์กราบทูลถึงปัญหาของขุมทรัพย์ทั้ง16แห่ง พระมหาชนกก็ทรงคิดอยู่ครู่หนึ่ง แล้วก็ตรัสบอกคำแก้ปริศนาของขุมทรัพย์ทั้ง16แห่งได้หมด เมื่อสั่งให้คนไปตรวจดูก็พบขุมทรัพย์ตามคำบอกใบ้ทั้งหมดครับผู้คนก็เลยสรรเสริญในปัญญาของพระมหาชนกกันทั่วหน้า เมื่อได้ครองราชย์พระมหาชนกก็แสดงความกตัญญูด้วยการเชิญเสด็จแม่กับท่านพราหมณ์ทิสาปาโมกมาจากเมืองกาลจำปากะ และก็สร้างโรงทานใหญ่6ทิศในเมืองมิถิลา และปกครองบ้านเมืองร่มเย็นด้วยทศพิธราชธรรม ต่อมานางสีวลีก็ประสูติพระราชโอรสนามว่าทีคาวุกุมารเป็นอุปราชครับ เมื่อพระมหาชนกครองราชย์อยู่เป็นเวลานาน วันหนึ่งก็ทรงไปอย่างสวนมะม่วง จากนั้นก็หยิบมะม่วงสุกมากินผลหนึ่ง และก็พบว่ามีรสชาติอร่อยมากจึงคิดว่าขากลับเนี่ยจะกลับมาเด็ดเพิ่ม แต่เมื่อพระองค์ไปแล้ว ผู้คนเห็นว่ากษัตริย์เนี่ยกินมะม่วงจากผลต้นนี้ จึงพากันแย่งกันสอยมะม่วงตามบ้าง ทำให้กิ่งมะม่วงหักลงมาบ้าง จนสุดท้ายมะม่วงต้นนี้ก็ไม่เหลือเลยแม้แต่ผลเดียวครับ เมื่อพระมหาชนกกลับมาก็ตกใจมากว่าทำไมต้นมะม่วงถึงกิ่งหักแล้วก็ไม่มีผลและก็มีใบร่วงเช่นนี้ ส่วนอีกต้นเนี่ยสภาพต้นยังอยู่ดีผู้ติดตามก็เลยบอกว่าต้นมะม่วงต้นก่อนถูกแย่งกันกินผล สภาพก็เลยมีกิ่งหักเช่นนี้ ส่วนอีกต้นก็มีสภาพที่อยู่ดีเพราะไม่มีผลครับ พระมหาชนกได้ฟังก็ตระหนักว่าราชสมบัติก็ไม่ต่างจากผลมะม่วง ยิ่งสูงยิ่งหนาวยิ่งต้องกังวลยิ่งต้องรักษา เมื่ออธิษฐานจิตเสร็จแล้วก็ทรงบอกให้อำมาตย์เนี่ยทำราชกิจแทน ส่วนตนจะไปบำเพ็ญสมณธรรมในปราสาทรักษาศีล ประชาชนเนี่ยก็รู้สึกแปลกใจว่าพระราชาหายไปไหนแล้ว ก็เลยพากันสอบถามว่าบัดนี้พระราชาของพวกตนหายไปไหน พระมหาชนกอยู่ในวังเนี่ยก็ตัดสินใจปลงผมบำเพ็ญฌานไปเรื่อยๆเป็นเวลาหมื่นปี จนสุดท้ายก็ตัดสินใจปลงผมนุ่งห่มผ้าจีวรแล้วก็คล้องบาตรและก็เดินจงกรมในปราสาทแบบภิกษุเลยครับ เมื่อพระมหาชนกเดินออกมาจากปราสาทนางสีวลีเนี่ยเห็นพระเดินมาก็เข้าใจผิดว่าเป็นพระปัจเจกพุทธเจ้ามาแสดงธรรมแก่พระราชา นางสีวลีก็เลยก้มกราบด้วยความเคารพ แต่เมื่อนางเดินกลับไปที่ห้องก็พบว่ามีผมที่ปลงบนพานกับเสื้อผ้ากษัตริย์ที่เปลื้องไว้แล้ว ก็เลยรู้ว่าสมณะองค์นั้นก็คือสามีของนางเอง พระนางจึงรีบติดตามมาและอ้อนวอนสวามีให้กลับไปครองราชย์แต่พระมหาชนกก็ยังเดินต่อไปอย่างมุ่งมั่น นางสีวลีก็เลยทำอุบายให้อมาตย์เผาโรงเรือนเก่าๆแล้วก็กองฟางกองใบไม้ เพื่อให้พระราชาเข้าใจว่าบัดนี้ไฟไหม้เมืองมิถิลาและท้องพระคลังไปหมดแล้ว แต่พระมหาชนกรู้ได้ทันทีว่าไฟไหม้นี้เป็นอุบายของนางสีวลีก็เลยไม่ได้สนใจ และบอกว่าตอนนี้ข้าได้ทิ้งสมบัติไปหมดแล้วไฟไหม้เนี่ยก็ไม่ได้ไหม้อะไรจากพระองค์ไป พระมหาชนกก็เลยเดินต่อไปครับ นางสีวลีจึงให้อำมาตย์แสดงว่ามีโจรป่ามาปล้นฆ่าชาวบ้าน พระนางก็ร้องไห้คร่ำครวญให้พระองค์กลับไปช่วยบ้านเมือง แต่พระชนกก็รู้อีกว่าเป็นอุบายของนางสีวลีก็เลยแกล้งทำมันไม่สนใจ เมื่อนางสีวลีและผู้คนจำนวนมากต่างตามมา พระองค์ก็เลยถามว่าราชสมบัติของเมืองนี้เป็นของใครอำมาตย์ก็เลยตอบว่าของพระองค์พระเจ้าข้า พระชนกก็เอาไม้เท้าขีดเส้นเอาไว้ และบอกว่าไม่ให้ข้ามมา ไม่งั้นจะโดนราชทัณฑ์ทำให้นางสีวลีกับอำมาตย์ไม่มีใครกล้าข้ามเส้นนี้ไป นางสีวลีก็เลยร้องไห้กลิ้งเกลือกจนขีดของพระมหาชนกเลือนไป ไม่ได้ลบแต่หายไปเพราะน้ำตาครับ เมื่อพระชนกเดินมาถึง60 โยชน์ก็ไม่สามารถหยุดมหาชนที่ตามตื้อพระองค์มาได้ในเวลานั้นเอง นารัตดาบสที่เพิ่งออกจากฌานในป่าหิมวัน เมื่อเห็นพระมหาชนกออกบวชแต่มีเหล่ามหาชนตามมาก็เลยเหาะมาเบื้องหน้าพระองค์และพูดว่าใครตามท่านมา มีเสียงกึกก้องโกลาหลเหมือนเล่นอยู่ในบ้านทำไมประชาชนแวดล้อมมากมายขนาดนี้ พระมหาชนกก็เลยตอบว่าประชาชนเนี่ยตามข้าพเจ้ามาเอง แต่ข้าพเจ้าก้าวข้ามกิเลสไปแล้วก็คือญาณของมุนี ผู้ไม่ติดเรือนที่มีความเพียรทำไมท่านถึงยังถามเช่นนั้น นารัตฤาษีจึงกล่าวว่าท่านเป็นนักบวชเพียงร่างกายและอัฐบริขารเท่านั้น ไม่ได้ก้าวข้ามกิเลสจริงๆ กรรมคือกิเลสไม่สามารถก้าวข้ามเพียงเพราะเครื่องนุ่งห่มเท่านั้น เพราะกิเลสที่อันตรายเนี่ยยังมีอีกมาก พระมหาชนกก็เลยตอบว่าข้าพเจ้าไม่ปรารถนาในกามและท่องไปอย่างผู้เดียว จะมีอันตรายได้อย่างไร นารัตฤาษีก็เลยแสดงว่าอันตรายก็คือความหลับความเกียจคร้านความง่วงความพยาบาทไม่ชอบใจ ความเมาเพราะกินมากเกินไป พระองค์อาจจะได้รับของดีๆจากมหาชน แล้วก็เกิดอาการขี้เกียจเอาได้พระโพธิสัตว์ได้ฟังก็ถามว่าท่านสอนข้าพเจ้าดีมากแล้วท่านคือผู้ใดกัน นารัตจึงแนะนำตัวว่านารายนารายไม่ใช่ ชื่อนารัตถกัสสปะโคตและอวยพรให้พระโพธิสัตว์บำเพ็ญในศีลและภาวนาฌานให้บริบูรณ์อยู่ในความอดทนสงบระงับไม่ถือตัวทำวิชาและสมณธรรมให้พร้อมแล้วก็ลากลับไปครับเมื่อนารัตฤาษีไปแล้วต่อมามหาชนก็เจอกับมิคาชินะฤาษีท่านฤาษีก็เข้ามาถามว่าการที่พระองค์ทิ้งช้างม้าอาณาจักรประชาชนมาบวชเนี่ยเพราะคนเหล่านั้นทำให้ท่านผิดหวังหรือเปล่า มหาชนกก็เลยตอบว่าข้าไม่ได้ขัดแย้งอะไรกับเหล่าประยูรญาติ ข้าพเจ้าเห็นเพียงว่าโลกถูกกิเลสย่ำยี ผู้คนต่างอยู่ในอำนาจกิเลสและทำลายฆ่ากันจึงได้บวชเช่นนี้ ท่านฤาษีจึงถามว่าใครเป็นศาสดาสอนพระองค์ มหาชนกก็เลยเล่าเรื่องต้นมะม่วงสองต้น ต้นหนึ่งถูกแย่งผลอร่อยจนกิ่งหัก อีกต้นหนึ่งก็ยังอยู่ดีครับมิคาชินะฤาษีก็เลยอวยพรให้มหาชนกไม่ประมาทแล้วก็ลากลับไป พระนางสีวลีก็ยังไม่ละความเพียรในการติดตามมหาชนก ชาวเมืองกับพระนางสีวลีก็เลยเดินตามตื้อมหาชนกต่อไป พยายามบอกให้ไปช่วยแต่งตั้งทีฆาวุกุมารขึ้นเป็นกษัตริย์แต่พระองค์ก็ทรงปฏิเสธครับวันรุ่งขึ้นก็มีสุนัขคาบเนื้อที่เจ้าของเผลอเมื่อวิ่งหนีมาพบผู้คนก็ตกใจและทิ้งชิ้นเนื้อไว้พระมหาชนกก็คิดว่าก้อนเนื้อนี้เป็นของไม่มีเจ้าของสมควรที่เป็นอาหารของเราได้จึงได้เสวยก้อนเนื้อนั้นพระนางสีวลีเห็นเช่นนั้นก็ตกใจมากที่พระสวามีเสวยเนื้อที่สุนัขทิ้งไปแล้วแต่พระมหาชนกบอกว่านี่คืออาหารบังสุกุลบิณฑบาตเป็นอาหารที่สละแล้วจะสุนัขหรือคนสละแล้วก็เป็นเนื้อที่ได้มาโดยชอบธรรมพระนางสีวลีเห็นก็ตกใจเพราะคนทั่วไปแม้อดอาหารมา4 มื้อก็คงจะไม่กินอาหารที่เหลือจากหมาแน่ต่อมาทั้งสองพระองค์พบกับเด็กหญิงสวมกำไลข้อมือข้างหนึ่งมีกำไลมือ2 อันอีกข้างหนึ่งมีอันเดียว พระราชาก็เลยถามเด็กหญิงว่าทำไมกำไลข้างที่มี2 อันถึงมีเสียงดังเด็กหญิงก็เลยตอบมหาชนกว่าเพราะด้านที่มีกำไล2 อันนั้นกระทบกันก็เลยเกิดเสียงดังส่วนอีกข้างเนี่ยใส่ข้างเดียวไม่ได้กระทบกันก็เลยไม่มีเสียงครับพระชนกจึงแนะนำพระสีวลีให้พิจารณาถ้อยคำของเด็กหญิงกำไลเนี่ยก็เสมือนคนที่อยู่2 คนย่อมมีการกระทบกระทั่งกันถ้าอยู่คนเดียวก็จะสงบสุขแต่พระนางสีวลีก็ยังคงติดตามพระราชาไปอีกจนมาพบกับนายช่างทำลูกศรพระชนกก็เลยถามว่าทำไมท่านถึงหลับตาข้างเดียวนายช่างก็เลยตอบว่าการที่ข้าต้องหลับตาข้างหนึ่งเวลาดัดลูกศรเพราะเวลาลืมตาสองข้างก็จะไม่เห็นว่าข้างไหนเนี่ยคดข้างไหนตรงเหมือนคนที่อยู่สองคนก็จะขัดแย้งกันถ้าอยู่คนเดียวก็จะไม่ขัดแย้งกับใครครับพระราชาตรัสเตือนนางสีวลีอีกครั้งว่าพระองค์จะประสงค์เดินทางไปอย่างตามลำพังเพื่อบำเพ็ญสมณธรรมไปสองคนก็เกิดการกระทบกระทั่งกันเปล่าๆครับเมื่อมหาชนกับนางสีวลียังคงตามตื้อพระองค์ก็ถอนหญ้ามูกระต่ายขึ้นมาและบอกว่าตอนนี้หญ้าได้ถูกถอนขึ้นแล้วเราสองคนคงอยู่ด้วยกันไม่ได้อีกพระนางสีวลีได้ยินคำขาดจากมหาชนกก็เลยน้อยใจและร้องไห้แทบใจสลายว่าต่อไปนี้ข้าคงหมดวาสนาจะได้อยู่ร่วมกับพระองค์อีกแล้วนางสีวลีเสียใจจนสลบไปน่าสงสารยิ่งนักพระราชาก็เสด็จสู่ป่าใหญ่เพียงลำพังเพื่อบำเพ็ญสมาบัติและไม่ได้กลับมาสู่พระนครอีกส่วนพระนางสีวลีตื่นมาก็ได้ไต่ถามชาวเมืองถึงสวามีของพระนางพบว่าพระราชาหายไปแล้วพระนางกับชาวเมืองก็เลยกลับพระนครครับบรรดาอามาตย์ต่างค้นหาพระมหาชนกก็ไม่สามารถหาได้เจอส่วนพระมหาชนกก็ได้บำเพ็ญเพียรสมณธรรมในป่าหิมพานต์นางสีวลีจึงโปรดให้สร้างเจดีย์ในจุดต่างๆที่สำคัญของพระมหาชนกจุดที่พบกับช่างศรจุดที่พบกับเด็กสาวที่กำไลกระทบกันจุดที่พระมหาชนกทรงกินเนื้อสุนัขทิ้งและ2จุดที่พระโพธิสัตว์เจอกับฤาษี2ท่านพร้อมแต่งตั้งทีฆาวุกุมารเป็นพระราชาองค์ต่อไปครับจากนั้นนางสีวลีก็บวชตนเองในอุทยานมะม่วงและบรรลุสมาบัติ8อภิญญา5เช่นเดียวกับพระมหาชนกแล้วก็ไปอย่างพรหมโลกอีกครั้งเมื่อพระพุทธองค์เล่าเรื่องนี้จบก็บอกว่าท้าวสักกะเทวราชครั้งนั้นก็คือพระอนุรุทธะในตอนนี้พราหมณ์ทิสาปาโมกก็คือพระมหากัสสปะ นางมณีเมขลาเทพธิดาผู้รักษามหาสมุทรก็คือ นางอุบลวรรณาเถรี นารัฐดาบทก็ได้เกิดเป็นพระสารีบุตร มิคาชินะดาบทได้เกิดมาเป็นพระโมคคัลลานะ เด็กหญิงที่สวมกำไลหรือว่ากุมาริกาได้เกิดมาเป็นนางเขมาภิกษุณี ช่างสอนก็ได้เกิดมาเป็นพระอานนท์ บรรดาชาวเมืองที่ตามมาก็คือพุทธบริษัทในชาตินี้ นางศิวลีก็คือมารดาของพระราหุล ทีฆาวุกุมารก็ได้เกิดมาเป็นพระราหุล พ่อแม่ของพระมหาชนกก็คือพุทธบิดามารดาของพระองค์ในชาติสุดท้าย ส่วนพระมหาชนกในเรื่องก็คือพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั่นเองครับ เรื่องราวของพระมหาชนกเรื่องความเพียรก็จบลงตรงนี้ และถ้าเพื่อนๆต้องการดูคลิปใหม่ก็สามารถกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อทราบการแจ้งเตือน และกดโพสต์ก่อนเพื่อทราบข้อความก่อนใครได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ